มันเป็นกีตาร์ไซส์มินิครับผม หรือที่เราเรียกกันว่ากีตาร์ไซส์สามทับสี่นั่นเองครับ
พกพาได้ง่ายมากขึ้นครับ
สำหรับกีตาร์ตัวเล็กและราคาไม่แพงเนี่ยเรากล้าลุยแน่นอนครับตัวนี้ กราบสวัสดีครับผมพบกับเราอีกครั้งกับรายการ Marathon Music Review นะครับพบกับผมตรงและน้องหนุ่มได้ในรายการนี้ครับผม
วันนี้เรามีกีตาร์ไซส์มินิมาแนะนำครับผม
ครับผมเรียกว่าตอบโจทย์สายพกพามือใหม่มากๆครับผมตัวในวันนี้
หรือใครที่อยู่บ้านอยู่คอนโดนะครับ หรือเพื่อนมาเล่นที่ห้องบ่อยๆเนี่ยอยากได้กีตาร์ตัวเล็กๆติดห้องไว้ที่ตัวเนี่ย ตัวเนี้ยใช้คุณได้ครับผม
ครับผมเจ้าตัวเล็กตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับกับ Enya EB ศูนย์ หนึ่ง ครับผมไปกันเลยครับนี่เลยครับผมกีตาร์ Enya EB ศูนย์ หนึ่ง นะครับอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้
เล็กกว่ามาตรฐานนะครับตัวนี้
ใช่ครับผมมันเป็นกีตาร์ไซส์มินิครับผมหรือที่เราเรียกกันว่ากีตาร์ไซส์สามทับสี่นั่นเองครับ
อย่างที่บอกนะครับ เนื่องจากเป็นกีตาร์ไซส์เล็กจึงทำให้เราเนี่ยพกพาได้ง่ายมากขึ้นครับ
ครับผมไปไหนไปกันนะครับลุยไปกับคุณได้ทุกที่แน่นอนตัวนี้
พร้อมกับราคาที่ไม่สูงมากนะครับ จึงทำให้เราเนี่ยเอาออกไปลุยมากกว่าครับ
เมื่อเทียบกับกีตาร์ตัวใหญ่ที่เรามีนะครับอาจจะแบบรู้สึกว่าถลอกหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเวลาเอาไปข้างนอกนะครับราคามันก็สูงเนาะเราก็เสียดายแต่สำหรับกีตาร์ตัวเล็กและราคาไม่แพงเนี่ยเรากล้าลุยแน่นอนครับตัวนี้
ส่วนในเรื่องของเสียงนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันจะดังสู้ตัวใหญ่ไหมครับ
โอ้เสียงมันอาจจะเบากว่านะครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวมันเล็กกว่าครับผมเป็นเรื่องปกติครับแต่คุณภาพเสียงผมว่าเสียงโอเคนะเสียงดีนะเทียบกับคุณภาพแบบราคาใกล้เคียงกันเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย
ครับผม โอเค ผมว่าไปดูสเปคตัวนี้กันดีกว่าครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับกีตาร์ Enya EB ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้นะครับผมเป็นกีตาร์มินินะครับผมไซส์สามทับสี่ครับ
ขนาด สามสิบสี่ นิ้วเองนะครับ ตัวนี้เล่นง่ายมากครับ
Okay.
เพราะมันตัวเล็กมากครับ
ใช่ครับผมด้วยความที่ตัวมันเล็กเนี่ยทำให้ช่วงสายมันก็สั้นคอมันก็เล็กลงนะครับเวลาเราจับคอเนี่ยจับได้ง่ายๆครับผม
เหมาะเอาไปตีคอร์ดเบาๆผสมกับ finger ได้นิดหน่อยครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคไม้กันดีกว่านะครับเริ่มที่หน้าไม้เช่นเคยเลยหน้าไม้แบบนี้รู้แน่นอนว่าเป็นไม้ Mahogany ครับผมให้เสียงที่ทุ้มแล้วก็นุ่มนวลได้ดีนะครับส่วนด้านข้างและด้านหลังเนี่ยเป็นไม้ Sapele นะครับให้เสียงกลางที่โดดเด่นนะครับผมแล้วก็เบสเนี่ยจะไม่ลึกมากครับผม ส่วนคอเป็นทรง slim นะครับผมเป็นไม้ Mahogany เช่นเดียวกัน fingerboard และ bridge เนี่ยจะเป็นไม้ Indian rosewood ครับผมจำนวน fret ให้มา ยี่สิบ fret นะครับ nut และ saddle เนี่ยเป็นพลาสติกครับผม สายให้มาเบอร์สิบนะครับเป็นมาตรฐานของกีตาร์โปร่งครับผม เคลือบด้านทั้งตัวสวยงามแน่นอนครับตัวนี้
เหมาะกับตัวเล็กๆดีนะผมสเปคแบบนี้
ใช่คงอยากได้ยินเสียงกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเสียงกันดีกว่าครับผมไปเลยครับ เราได้ยินไปพร้อมกันแล้วนะครับสำหรับเจ้ากีตาร์ Enya EB01 ตัวนี้
เสียงนี้ใช้ได้เลยครับตัวนี้เล่นสบายมากแต่เสียงอาจจะสั้นไปนิดหนึ่ง
อ๋อเสียงมันสั้นไปนิดนึงเพราะว่าตัวมันเล็กนะครับผมแต่ว่าเสียงโดยรวมเนี่ยผมว่าดีมากนะตัวนี้ใช้ได้เลยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ
ครับผมราคาก็ไม่แพงมากนะผมเข้าถึงง่ายครับ
โหถูกจนน่าใจหายก็ว่าได้เรียกว่าแบบเอาไปบุกป่าฝ่าดงนี่แบบไม่เสียดายนะครับสบายๆเลยตัวนี้
ครับผมใครอยากให้แฟนเล่นกีตาร์นะครับซื้อเป็นของขวัญให้แฟนเนี่ยเหมาะมากครับตัวนี้
โหยเหมาะสมเลยนะตัวนี้
ใช่ครับ
ยิ่งแบบถ้าใครมีห้องแล้วเนี่ยอยากได้พ็อปไว้แต่งห้องเนี่ยเอาไปเล่นสบายๆนี่ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์เลยนะ
สุดยอดมากเลยนะครับจะถูกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่า
ครับผมไปเลยครับในส่วนราคาของเจ้า Enya EB01 ตัวนี้นะครับผมราคาที่ สามพัน บาทครับผม ลดเหลือเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับผม
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับได้ไปเลยกระเป๋า Enya ตัวนี้ ยิ่งพกพาสะดวกเข้าไปใหญ่นะครับสายพกพาเนี่ยพลาดไม่ได้เลยครับ
ซื้อได้ที่ไหนต้องที่นี่เลยครับ ร้านขอนแก่นมาราธอนนะครับผม ถ้ามีคำถามน่าสงสัยเรื่องดนตรียังไง สอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook Marathon Music Center หรือว่าขอนแก่น Marathon Music Center นะครับ แล้วควรกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้กราบขอบคุณและสวัสดีครับ